สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามาชมสะพานไม้ที่สวยที่สุดในญี่ปุ่นเลยนะคะ แล้วก็จะพาไปกินอาหารอร่อยกันค่ะ
พ่อลูกสอนกันโยนหิน วิ่งริมทะเล สวยจังเลย วันนี้อากาศดี
มาเร็วนะ
ใช่ ตอนนี้อยู่ฮิโรชิมานะคะ เดี๋ยวพ่อแว่นแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ อยู่ริมทะเลเลยนะ นี่ แล้วก็ร้าน ว้าว อุ้ยคนเพียบเลย เพื่อนๆน่ากินมากเลย เดี๋ยวแม่แหม่มเอาเซตนี้ มีหอยทอด มีหอยสด มีข้าวอบ หอยนางรม
こっちがいいあら、こっちがいいだろうな。
น่ากินจัง
決めた。そうしよう。
โอเคหน่อยเอาน้ำอะไรลูก
ジンジャーエール。
จินจาเอล
飲み物ある。宮島。
อืม
昨日がนักท่องเที่ยวนะราคาก็แพงนะแล้วก็ไม่กิน
เราต้องข้ามเรือไปไหม
ใช่ข้ามเรือ
ใช่ไหมอ๋อ แม่ว่าคุ้นๆตามพอแวนค่ะ
ไปด้วยนะ
โอ้โหชุดใหญ่ ชุดใหญ่ อื้อหือบีบมะนาวด้วย
そんなんだけど。
อันนี้ค่ะ หอยนางรมทอดนะ เวลากินต้องบีบมะนาวแล้วก็ทาท่าซอสค่ะ
ตรงนี้น่ากินกว่า
อันนี้เป็นหอยนางรมของแม่แหม่มมาเป็นสดของพ่อแว่นน่ะเป็นนึ่งค่ะ หน่อยบริการโค้กแล้วก็มีดูสิ มีข้าวหอย แล้วนี่ก็มีหอยอะไรเนี่ย มีขนมอีก อือหือ
広島で言ったらもみじまんじゅうだ。
อืมโอ้โหความสุขของพ่อแว่น ดูหน้าดูตา อือหือดูเซตนี้คือแบบว่าว้าวน่ากินจริงอ่ะ ของโนอาเป็นอะไรคะ เป็นเนื้อ โอ้โหโนอาชอบเนื้อด้วยอ่ะกินเยอะๆลูก อยากกินอะไรกินเยอะๆเลย อร่อยกินเยอะๆเลยลูก อันนี้อร่อย หวานหวานหอมหอม
อร่อยนะเนี่ย นั่งลง พักที่นะอาทำแม่โอ้ส่วนก็รู้กัน นี่ คัดที่นะทำเนี่ย 食べてみる。うん。うん、อร่อย
อร่อย
อืม ชอบมากกว่าหลายอย่างเลยนะ
อืม
หลายอย่างอะไรเนี่ยใช่ไหม
แบบนี้มีหลายอย่างดี
อืม อืม
ชอบร้านแบบนี้เหรอลูก อืม
อืม
วันนี้พ่อแว่นฟินค่ะ
อร่อยนะคนยังลำโพด อืม อือหือ
หอมนี้ด้วยนะ
อร่อยไหม
อืม อืมหวานหวาน
อืม ママ幸せだって。ความสุขな。
เนี่ยอร่อย
うん。
โนอากินมิโซะซุปนะ
まあもう食べないのか、ほら。パパが手伝ってるか。いいの手伝わなくて。
มิโซะซุปอร่อยนะลูก
พอช่วยไหม ไม่ต้องช่วยหรอกอืม
แม่ชอบชุดนี้นะมีหลายอย่างดี
แม่ แม่พอช่วยไหม
อ่ะ
ไม่ต้องช่วยหรอก ของพ่อดูสิเนี่ย เรือน้อย
อืม กินเร็วมาก
กินเร็วมากเหรอ
เพื่อนๆคะอิ่มอร่อย ชุดนี้คืออร่อยเนอะแม่ชอบมากเลย เพื่อนๆค่ะ วิวฝั่งนู้นนะเป็นจินจะนะ แล้วมีน้องกวางด้วยค่ะ ค่ะวิวหน้าร้านเราเคยไปศาลเจ้านู้นกันแล้วนะคะ ข้ามถนนไป มีน้องกวางด้วยค่ะ แต่ว่าวันนี้คงไม่ได้ข้ามค่ะ <laughs> เดี๋ยวขับรถกลับบ้าน ดีค่ะ วันนี้กำลังมาคีบิสึจินจะค่ะ โมโมทาโร่ค่ะ จังหวัดโมโมทาโร่ สวยดีเนาะโคมไฟ นี่ค่ะ ไปเขย่าเลย เห็นไหม วางอยู่น่ะ เป็นไม้อะลูก นี่ค่ะเซนซีของเขาเป็นแท่งแบบนี้นะเขย่าเขย่าแล้วเดี๋ยวเซนซีจะออกมาเอง <laughs> อ๋อเก๋ดีค่ะ
一個だけ出すんだぞ。いいか。
เขย่าค่ะลูก
はい、
ให้เขาให้ออกตรงนี้ลูก
ここから出る。出るかって言ったら、
อ้าว
やってるかじゃん。
ต้องคว่ำดิ ไม่คว่ำจะออกได้ยังไง
出てこない。
ไม่ใช่ เธอต้องคว่ำเออ
14番。14番、14番、14番、14番から持ってけ、それ。14番どこだ、14番。14ここ。はい。
นี่ค่ะที่วัดเนี้ย ใบสวยมากเลย ดูค่ะ น่ารักจัง อันนี้เป็นแบบรวมๆนะคะ แบบนี้ สวยดีเนาะ แต่แม่แหม่มมาชอบตรงทางเข้าวัดโอ้ยนี่ค่ะ ต้นไม้ต้นนี้ใหญ่มากเลย ไม่รู้ต้นอะไรน่าจะเป็นซากุระหรือเปล่า สวยจัง ถ้าออกดอกนะ วัดตรงนี้ต้องสวยสว่างมาก โอ้ยต้นนี้น่าจะเป็นต้นซากุระค่ะ แต่ยังไม่บานนะ ถ้าบานแล้วคงสวยมากแน่เลยวัดโดยรอบค่ะ พ่อแว่นพาให้ลูกมาไหว้ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ไหว้เกี่ยวกับขอเรื่องการศึกษาค่ะ <laughs> ต้องไหว้ให้ครบ แล้วก็แวะมาดูพิพิธภัณฑ์เรือนะคะ เป็นเรือรบของญี่ปุ่นสมัยโบราณนะคะ เพราะแวนเขาอยากดูนะคะ ก็เลยพาลูกมาดูด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะไปหาจุดจอดรถนะคะ แล้วก็จอดรถนอนค่ะ แล้วก็ยังมีอีกหลายที่เลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวอีกนะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ